ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ใครที่สนใจอยากเติมยูซี
เออผมต้องไปฉีดวัคซีนเข็มสาม
ตอนเนี้ย เติมกับร้าน Richman Shop นะ
ผมยังไม่ฉีดเลย
มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ แถม ยู ซี เพิ่มเติมให้ตั้งแต่ สามสิบ ยู ซี ไปจนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ยู ซี เลย ใครที่สนใจเนี่ย
ต้องไปฉีดของ
เพียงแค่เราแอด Line ไปที่
ไฟเซอร์ไหม
@richman shop อย่าลืมแอดด้วยนะ ใช้แค่เพียง user ไอ ดี แล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ เติม ยู ซี ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมจับไม่ได้ ต้องเติมที่ร้าน Richman Shop เท่านั้นนะครับ
ไปแล้วคนไปหาคนยิงกันมาพี่มาตอนนี้เราต้องกินไก่แล้วนะเอาไปละ
อย่า
นายทหารตรวจสอบ
อย่าโยนเกมดิถึงเหรอ ไม่ถึงนะ
ถึงไหมพี่ไม่ถึงงั้นลง
ก็
รถฮ
พันแปด
ตอนนั้นก็เกินเกินไปแหมคอน
อกไหมหรือว่า สปูด
แต่ถ้ารถไปได้นะผมว่าแต่ไม่น่าทันละ
ไม่น่าทันปะเก้าโอ้โห
โรงเรียนไหมอะ
โอเคว่ะ
ผมเปลี่ยนชื่อไปไปไปพี่ผมเปลี่ยนชื่อ stream ละ
เป็นเป็นอะไร
ไก่ทุกตา
วันนี้แพ้ทุกตา
ต้องเชื่อมั่นดิ
โอเคคุณยุ้ยถ้าเราไม่กินไก่เราจะไม่นอนไหม
ไม่นอน
เฮ้ยพี่นอนพี่พี่นอนพี่นอน
คุณโบไม่นอน
<laughs> พี่นอนพี่นอน
อ้าวพี่ไม่อยู่กับเป็นเป็นอะไรนี่กันเหรอชาวแก๊ง
ไม่ไหวง่วง
<laughs> ไม่กินไก่เราไม่นอนไงไงพี่
ไม่กินไก่
ไม่ไม่ไหว
มีนะ
เราไม่
ง่วงง่วง
มีมีมี
เพียบเลยเตรียมตัวเลย
เราเปลี่ยนที่ลงไหม
ใครใครฉีกไปไปชุบไปฉีกไปคนหนึ่งไป
นะทุกคนผมตั้งใจเล่นละ
มีความรู้สึก
โอเคมา
อยู่ว่าอยู่ว่าตอนนี้เราได้อะตาม
มาอ่ามันกลัวเราพี่มันมันเห็นชุดผมมันไปละมันไปจิ๊กซอว์กัน
จริงเหรอ
ไปที่ไหนอ่ะเนี่ยอยู่เนี่ย
ใช่ใช่เอ้ยไม่ใช่มันมี
มีมีมี
มันไปจากคุณโบโอ้เขาได้ปืนสุดยอดไปเลยค่ะปืนพกอะ
พี่ถือปืน
สวยพี่ไม่หมดชุบแล้ว
อาจารย์มีมีตัววิ่งไปหาอาจารย์อะ
วิลสันนี่ก่อกวนจังเลย
เอ้ยได้อูซี่แล้วได้อูซี่แล้วชั้นหนึ่งค่ะโอ้ตรงนี้มันออกไม่ได้อาจารย์โอ้ถามจริง
เออหมดสวย
มันไม่ออก
กระสุนหมดกระสุนหมด
ก้อนหมดมาละ
มันเข้ามาสุดเลย
ก้อนหมดเขามาละพึ่งหมดกูดาวนะ
เอ้ยข้างนอกนี่อะไรเนี่ยยิงมาหน่อยดิ
ร่างทองพี่เนี่ย
บอก
อย่าเพิ่งหมดนะหมดป่ะพี่
ไม่หมดเทียบเลยเนี่ยกระสุนก็ไม่มี
ไม่หมดไม่หมด มันไม่เคยหมด
มันอยู่ไหน
มันอยู่ข้างบนตัวหนึ่ง ใครยิงอะไรเนี่ย
เห็นละ
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยคนปะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย
ตาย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 ตัวสุดท้าย อาจารย์อาจารย์โอเคไหม
ยังดีอยู่ยังดีอยู่
<laughs>
โอ้ย
ยังดีอยู่
อะไรเดี๋ยวโอ้โห
มิก เดี๋ยวเราพักกับมิกมากับมิกมาม่าก่อน
มีสไปเดอร์แมน
เดี๋ยวนี้บอท
คุณโบได้สไปเดอร์แมน
บอทมันมันโยกเข้ากำแพงด้วยเหรอ
โยก
ใช่พี่
มันมีทุกแบบพี่
โอ้โห
มีทุกแบบพี่ปั๊มปั๊มยาอย่างนี้เลยพี่
อืมน่าฟินว่ะ
ถ้าสามแยกอะเดี๋ยวผมไปจอดตรงบ้านชั้นเดียวนะ เตรียมเลย เขาอยู่ตรงนี้ว่าซ้ายหรือเปล่า
นี่ยังไม่
ในบ้านในบ้าน
รถเฮ้ยตายเนี่ยเสียง
โอ้โห
เดี๋ยว
เจ็บหนัก
บ้านมีไหม
ไม่ดี
น่าจะโอ้ย
มีระเบิด
ใครเนี่ยนะ
ระเบิด ไม่ใช่เรา
เฮ้ยโอ้โห โอ้โห
ล็อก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  จะบ้าตายมีคนแอบอยู่ในห้องน้ำ
ตกใจโอ้โห
พี่โบขึ้นไปเลย
ด้วย
ตรงไหน
โอ้
อ๋อเห็นละ
ตรงไหน
ตรงวอพี่
เห็นแล้ว
เขาเหลืองเขาเหลืองค่ะ น่าจะวิ่งแล้ว ล็อกแล้วอุ้ย หลังกำแพงค่ะ
เล่นได้เดี๋ยวผมครบอยู่
โอเคโอเค
ครับ เกมกับเล่น
หมดหมดหมด
ได้ได้ได้
สวย
ไม่ได้ละ
สวยสวยพี่
หลังมีนะพี่
แป๊บหนึ่งแวะขายของก่อน
โอเคเอ้ย
ในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ย MOS BURGER จัดโปรโมชั่นพิเศษมาให้นะ
ไอ้ดอกอยู่ไหน
Single Set A นะครับ เมื่อเราซื้อฟูจิยามาเบอร์เกอร์หนึ่ง
อืม
ข้างบนมีนะ
ชิ้น Spicy Chicken Pop น้ำอัดลมหรือไม่ก็ชาลิปตันนะครับ ราคาปกติ สองร้อยยี่สิบเจ็ดบาท
เพราะพี่คุณ คุณที่
ลดเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท
อ๋อกินพลังใบใช่ไหม
เอ่อโปรโมชั่นนี้สั่งผ่าน
ไอ้ดอกมันร่วง
พลังใบสมควร
Grabfood หมดเขตวันที่หก มีนาคม สองห้าหกห้า นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสั่งผ่าน Lineman เนี่ย
ผมโดนสองเลยเมื่อกี้เนี่ย
หมดเขตวันที่ เจ็ด มีนาคม สองห้าหกห้า นะครับ
เคลียร์ของเลยของขึ้นมากระดาษ
มันล็อกเราอยู่ ระวังนะ อุ้ยโอ้โหถามจริง
โอ้ยชิต พาผิด
มาละ
อุ้ย สองสามสองคุณโบคิดว่าคิวควรสไปเดอร์แมนไปเลยไหม
เวรกรรม
ขึ้นหลังขึ้นหลังคาได้ปะ
อือหือนั่นไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นเลย
ปั๊มยาก่อน
ข้างหลังด้วย
อือฮึเออ
ระวังขวาโคบนะ กลัวไอ้ตรง
โอ้ทัดนี่
เนินนะ ไอ้บนโคบอยู่นะพี่ อย่าเล่นตรงขวานะ
อ่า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 โอเคโอเค
โบยิงฟรีวิ่งแล้วโล่งๆเห็นปะ
อืม
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราวิ่งลงก่อน เหมือนเขาล็อกผมอะ
ขวาอยู่ไหนอะ
ตรงนี้
ขวาอยู่ต้นไม้พี่กับกับหน้าหลุม ต้นไม้กับหน้าหลุม
คนนี้ช่วยช่วย
อยู่
อืม อืม
ต้องช่วยแล้ว
มันเหลือตัวเดียว
ตรงไหน
มันชุบกันอยู่นะ
Watch out!
หลัง หลังคอนเหลืองอะ
อุ้ยโอ้โหสาม
อ้าว
อาจารย์เขาไม่ได้ชุบนะชุบละจับชุบ
ชุบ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 
สวยพี่
อืมซ้ำซ้ำก่อนเลยค่ะ
ถอยมา
ชุบชุบ
เฮ้ยเขามาแล้ว
หมายถึงว่า
เอาดิเอาดิมา
คุณโบจะจะ
โบมาโบมา
ออกไปเขายิงเหรอ
ไม่ผม
มานี่มานี่มานี่
ผมจะอันนั้นให้
อ๋อ
เบิร์ดต้องออกไปเบิร์ดกันสองคนเลย
เฮ้ยขึ้นว่ะ
เฮ้ย เขาขึ้นมาบนสอง
พี่พี่บนบนบนฟ้าฟ้า
รู้แล้ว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 
ฟ้า
เอาตกมาตาย
อืม
อ่ะ
ตาย
อ้าวตาย
มันดู
ตายตาย
โถเอ้ย
สภาพ
อะไรอ่ะ
ไอไอเราไอเราก็นึกว่าจะมาเออ
โอ้โห
โอ้
มาอย่างเทพ
กำลังเท่เลยโอ้โห โอ้
โอ
สภาพ
ชื่ออะไรเนี่ย
้
พี่
ชื่ออะไรเนี่ยเรา
ชื่ออะไร
แบร์อะไรเนี่ยแบร์กิว โอ้โห
The fuck เขาไม่มีหมวก
ไปพี่ไปชุบแล้วแล้วไม่เก็บของกันดีกว่า
เพื่อนเพื่อนในทีมบอกเต็ง
กำลังแบบอย่างเท่เลย
โบมีเอดับนะในกล่องอ่ะเอดับคูณแปดครบเลย
กำหมัดพี่
เดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนพี่ เดี๋ยวได้มาเก็บของพร้อมๆกันนะ
เดี๋ยวไปบวกเลยพี่พี่รอตรงนี้ พี่นอนรอตรงนี้
เอดับ อยู่ไหนพี่
ในนี่ดิ airdrop ไง
เอดับเอดับเอดับ
พี่พี่นอนรอตรงนี้
รีวิว
อยู่นี่ขวาอยู่ในบ้าน
อืม
ไปไหน
เนาะอยู่บ้านเนาะอ๋อโอเคพี่ผมเจอละ ไปพร้อมละ ไม่รู้เหมือนกัน งงเลยเมื่อกี้
จะไปหรอ ว้ายมีคนยิงเรา นู่นนู่นนู่น
Watch out!
ไม่เห็นเลย น่าจะไกลเกิน
ไม่เห็นอะ
ไกล
ไปขึ้นรถครับ คุณยุบปะ คุณกลัว
ระวังร่วงนะ
ขับรถออก
เขาอยู่ประมาณนี้นะคะ
บนเนินบนเนินบนเนิน
Marked a location.
ไม่ไม่ตรงนู้นแล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชี้
แฮ
อ๋อ
ให้
แฮเบอร์เอ็กครับ
เปลี่ยนที่แล้ว
Watch out!
นี่แถวนี้แถวนี้
ตายแล้วตอน
เฮ้ยผมไม่มียาเลย
เดี๋ยวแบ่งเดี๋ยวแบ่งมีอยู่
มีอยู่เดี๋ยวค่อยแบ่งตามนู้นเดี๋ยวเขาจอดไหม
จอดจอด เฮ้ยจอดทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเขานอนอยู่เขานอนอยู่
จอดเปลี่ยนไหมน่ะ
เอาบักกี้ โอ้ น่าจะเจ็บมากเลยนะคะ
เอาตายเลย
โอ้ตัวเดียวใช่
ตายเลยตายเลย
อ๋อ
ไหมโอเค
ตัวเดียวตัวเดียว
เปลี่ยนเปลี่ยนรถโบเอาคันนี้ดีกว่า
Watch out!
พันหลัง
โน่งๆนะพี่
เอารีบรีบขึ้นเลย ไปไปไป
มันจะมีอีกที่หนึ่งอะใกล้ๆเนี่ย ดูทรง โหวงไกลมาก
ไม่ได้เก็บน้ำมัน
คนอย่างเยอะ
แวะบ้านแบ่งยาก่อนไหมพี่
ได้ได้เดี๋ยวไปเล่นตรงเนี้ยเดี๋ยว
เนี่ยเราไปหาบ้านในวงไปหาบ้านในวงก็ได้
หน่วงๆนะ ปั๊ม
หน่วยแก
อีกแล้วเหรอ
ปั๊มนะ
หนูแล้วเหรอ
อืมใช่ ถ้าหน่วงนี่มีแน่นอน
ที่มีคนวางสไปร์แท็บเลย
ปั๊มปะเหมือนจะมีปั๊มไหมเหมือนมีรถจอดอยู่
นี่
หรือว่ารถดับ
ตรงนั้นรถ drop นะรถคูเป้อะ
เนี่ยหน่วงเยอะเลย
I'm out.
อุ้ย
Need ammo.
อ๋อมอไซค์
เฮ้ยนี่ไงบักกี้มีคน
前方に敵がいるよ。
มีคนนะ ตรงหินอะ
นั่นไงมาแล้ว
นี่นี่ซ้ายซ้ายซ้าย
นี่ไงมาละ
นี่ไง
จอดผมนะจอดด้วย มันจอดไหม
ไม่จอดไม่จอด
จอดเหมือนจะจอดไม่จอดเนาะ จอดจอดดิจอด
จอดไหม
จอด
ออกมา อุ้ยซ้ายมานะคะ
ระวังรถระเบิด
สมองหน่อยสมองหน่อย
โอเค
ใครใครปลา
เฮ้ยขึ้นเขาขึ้นสูงตรงเนี้ย
ใครปลาใหญ่แมงมุมอะ
Watch out!
ผม
อ่าผิด สโมกแป๊บนึงนะ พี่ปาสโมกก่อน ผิดไปเลย
พี่เรา เราต้องมาชิดขวาวะ
ต้อง ต้องออกต้องออก
ป่ะ เราต้องชิดเนินปะออกเหรอ
เขาเหลือสองนะ
ทิ้งยาให้ผมหน่อย
ข้างข้างหน้าผมพี่นอนอยู่
เดี๋ยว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 
เจ็บมากเลยตัวบนแล้วก็ตัวล่างนอนอยู่ตัวนึง
ชิดแล้วชิดแล้ว
ไม่เห็นพี่ไม่เห็นอยู่ตรงไหน
มันมีนอนอยู่นะ
อือฮึ
สวย
น็อกน็อกน็อกตัวไกลน็อก
ตรงสโมกมีตัวนะ
Watch out!
โอเค คน
น็อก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 
นอนอยู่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 
前方に敵がいるよ。
เรียบร้อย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 
マークに向かって。
ถอยมาถอยมา
ใครยิงเนี่ย
เดี๋ยวผมช่วยไป
smoke หมด smoke
สวยสวย
รีบเก็บของออกเลย
หมด เก็บ smoke หน่อย
พี่ปาให้
อ่าส่วนตัวผมให้ไปทางไฮ HyperX มากกว่านะผมชอบไฮ Hyper มากกว่า ผมว่า ไม่รู้เหมือนกันแต่ Razer ผมว่าเสียงมันเบาๆอ่ะ ใช่ไหมหรือผมคิดเอง
ไม่รู้ ต้องถามอาจารย์
ไม่นะพี่
ของพี่เบาๆปะ
สโมกหมดแล้วว่า
พี่ปกติ ก็ปกติพี่ก็ใช้อยู่
ก็ตอนผมไปแข่งสตาร์เขาให้ใช้หูฟังของ Razer ผมว่ามันเบาๆไงก็ ผมคิดไปเองก็ไม่รู้
เขาเขามีรถปะ
ไม่น่าจะมีมีคนยิง
เหี้ย
flare ด้วยตรงบ้าน เดี๋ยวเราไปเอาไม่น่าจะมีรถนะ
เฮ้ยมีเมื่อกี้กำลังมา
มีรถมามีรถมา
マークに向かって。
สองเลย มีรถ
ยิงอะไรก็ไม่รู้
เขาเปลี่ยนปะ
หมดปะ หมด
หมดเลยหมดเลยพี่สองตัวเรียบเลย เออเอาไงดี
โอเคผมได้ยาน้ำละ
รถนี้เขา เขาเพิ่งเปลี่ยนปะคุณกล้วย
ใช่เพิ่งเปลี่ยนมา
น่าจะไม่มีน้ำมัน ไปเล่นหน้าป่ะพี่หน้าตรงนู้นมี flare อยู่ สวัสดีครับคุณต้า
เฮ้ยรถเอาได้นะพี่มีน้ำมันอยู่
ไปพี่
น้ำเก็บน้ำมันไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปเอาให้กันนะ
ผมเดี๋ยวผมไปให้เดี๋ยวน่าจะ
เอาพี่ทิ้งอะไรไปเนี่ย
ใกล้น่าจะใกล้สุดละ
เอาทิ้งอะไรไปเนี่ยเอาทิ้งยาไปเฉย
เก็บอะไรขึ้นมา
ทันไหมเนี่ยทันอยู่ละ ตามเจ็บหน่อย น้ำมันมีอยู่นี่อ้าวแล้วมันจะไปนั้นทำไมเนี่ย
มันเปลี่ยนอ่ะ
งงเลย
เนี่ยน้ำมันอยู่เนี่ย
หน่วงๆนะพี่ ระวังบนนะ
จะย่อ
เนี่ยมามามารถรถรถ
เฮ้ยรถมา
โอ้เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวค่ะ
อีกตัวเดียวอีกตัวเดียว
หมดหมด
โอเค
สวยสวยสวย
เป็นไงโอ้โหพี่ผมบอกละ
กวนกวนหน้ามืด
โอ้โห
ยิงเจ็บทุกตัวเมื่อกี้นะ
พูดปุ๊บมัน มันจะมาปั๊บเลยพี่
เข้าหัวทุกตัวเลยนะ
ผมบอกแล้วพี่ถ้าหน่วงๆเนี่ยแบบ รถมาได้เนาะ
อยู่น้ำเหรอ
มาเลยนะ
โอ้เมื่อกี้ผมยิงเข้าหัวทุกตัวเลยนะน็อกไปตัวเดียวอย่างเงี้ยสนาม ไดโรบิก
โอเค
เอลเคสอะไรเมื่อกี้เนี่ย
ทุกคน อย่าเพิ่งพูดเรื่องกินไก่ก่อนนะเดี๋ยวมันจะหายไปเดี๋ยว
รถรถมารถมาข้างหลังข้างหลัง
ไวแล้วเหรอ
เอาอีกแล้วเหรอ
ข้างหลังข้างหลังข้ามสะพานมาข้ามสะพานมา
โอ้ ย สะพานปั๊มใช่ไหมคะ
เขาจะมาหาเขาจะมาหาเราไหม
ข้ามมาแล้วข้ามมาแล้วเขาน่าจะเห็นสโมกเราอะ
เขาออกพี่ออกออกออกผมเช็คละไปไปไป
ฉีกก่อน
เรา
ขึ้น
โอเคเราเข้า
เรา
ขึ้นรถเลย
วงดีกว่า
รถดีกว่าไป
สี่สิบ
เอ้ยอย่ายิงอย่ายิง หมายถึงผมเนี่ย
ผมไม่อยู่มาแล้วนะผมตื่นเต้นไปแล้ว
เอ้ยใครเก็บน้ำใครเก็บน้ำมันไปยัง
มาใกล้ละใกล้ละ
เอ้าไม่มีใครเก็บน้ำมัน
หนูเก็บมาถังหนึ่งแล้วค่ะ
เอาถังหนึ่งพอเนาะน่าจะพออะ
มาไปไปไหนนะหรอไปไหน
ไปหา
คุณกล้วย
ไป
ไหนอะ
เอ้ยไม่ใช่คุณยุ้ยมาแล้ว
ไหน
อะไรอะ
ตกใจผมคิดว่าคุณยุ้ยไปขึ้นอีกคันหนึ่ง มันเหมือนมันขึ้นอีกคันหนึ่งแล้ว
บ้ามันขึ้นได้ที่ไหนแล้วนี่ก็จะให้ยุ้ยเป็น
อ้าวเหรอ
จี ที เอ Roleplay เรื่อยเลย
ไปหาบ้านเล่นไป
บ้านนี้มีแน่นอนเลยพี่ตรงกลางวงนี่ผมว่าน่าจะงัดกันเดือดๆเลยซ้ายนี่มี
เฮ้ยนี่ไง ปั๊มมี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 ระวังบนหลังคาปั๊มมี
ข้างหน้ามี มีละ เดี๋ยว
อืม airdrop ตกตรงปั๊มเลย
หลังคาปั๊มมีนะ
เขาเก็บไหม
ขึ้น
โบแล้วขับอย่างเงี้ยก็โดนหรอก
เลือดครึ่งเดียวนะคะ
เขาเห็นแล้วเขาเห็นแล้วละ
ตรงบ้านนี้ไม่ work นะ
ใช่
อืม ระวังหลังนะ
เราเออนั่นไงนี่ไง
เอ้
นี่ไง
ย
เขานอนอยู่แน่เลย
เอารถหลบ เอารถหลบก่อน
อืม อืม
แล้วก็มีให้มุมเล่นอยู่มุมเดียวเนี่ย พี่เอารถหลบก่อนนะ
หลังหินพี่
อ๋อ
อุ้ยโอ้โหรถระเบิดละ
ลงยังไงทีเนี้ย
เราต้องเข้าเอ้ยเขาต้องเข้าวงเหมือนกัน
ใช่พี่แต่เราแต่เราจะเจอเจอข้างล่างไงพี่ตรงปั๊มอ่ะ แล้ววงแรงด้วยนะ
ถ้าเล่นสโมกแล้วไปซ้ายได้อยู่ไหม
ได้อยู่นะ
ได้เหรอ
รถไหวไหมอะ
มั้ง
ยุ้ยว่า
ครึ่งถัง
รถน่าจะระเบิดเนาะ
เราต้องปิดตัวนี้สักตัวหนึ่งสองตัว
เขาอ้อมซ้าย
เฮ้ย
อือหือ
เฮ้ย หลังมันยิงได้นี่หว่า
อือหือ
ระวังรถระเบิดเด้อ ยูชุบให้
เจ็บมากตัวนึง
พี่ว่า พี่ว่าเราเสี่ยงเอารถออก
ต้องไปซ้ายอะพี่
เราเสี่ยงเอารถออกไปซ้ายดีกว่าไป
อันนี้ระเบิดปะ
จะรอดจะรอดไหม
ระเบิดนะพี่
ไม่น่ารอดพี่มีตัวรอดมีตัว
ระเบิดไม่ไม่ต้องข้ามเนินเนี่ยเนี่ยข้ามเนินนี้ได้ผมว่ารอดถ้าข้ามเนินเนี่ย ไปไปยังไงก็ต้องไปอ่ะ
โอเค
ตามมาขึ้นขึ้น โอเคได้อยู่
จุดเดียวมีคือ
ดวนดวนดวน
บอก
ไม่ไม่ ยากยากยาก
ไปหาที่เล่นเลยเพราะเราเรามูฟไม่ได้แล้ว
เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตรงนี้ตรงนี้ได้ผมว่าตรงนี้ได้อยู่นะ
มัน
อีกนิดนึง
ตอนความคิดผมอ่ะ
นอกวงนอกวง
ฝั่งนี้
เนี่ยเขาได้หินนะพี่ได้อยู่นะตอนนี้
เนี่ยเนี่ยตอนนี้เนี่ย
เออนี่นี่นี่ได้ได้ได้
บอกว่า
พี่ไปดูหลังก่อน ยิงรถให้ระเบิดไปเลยนะ
รถไม่เอาแล้วได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กลัว
เผื่อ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 แต่ว่าน้ำมันมันหมดแล้วเราอย่าเพิ่งเปิดจุดก่อนพี่เขา
ไม่มี
ไม่รู้ทีว่าเราอ้อมมา
ไม่มีน้ำมันอยู่
มันมีบักกี้ตรงนู้นน่ะ เอามาเผื่อไว้คันนึง
ตรงบ้านใช่
ยิงฟรีน่ะ โดนหนึ่ง โดนสองเนาะ ซ้ำได้ โดนหนึ่งสวย
ซ้ำนะ
ยิงขาได้นะ
เสียวหลังเข้าอ่ะระวังซ้ายขวาด้วย
ไอตีบนนี่แหละอ่า
รอดูวงนะแล้วเดี๋ยว
สิบสองตัวสี่แปดตัว
เฮ้ยนู่นไกลๆตรงต้นไม้เห็นปะน่ะ
ซ้ายมือ
แล้วนะ
ต้นไม้ต้นไม้
เออ ใช่หลังนะหลังโล่งนะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
อ่า พี่ผมไปชิดนะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
น่าจะเหลือ ใครมี มันต้องเล่นหน้าพี่ต้องต้องไปชิดให้ได้สักสักคนหนึ่งอะ
เราดีตาม
มีใครล็อกบนหน่อยบนบนบน
ล็อกล็อกอยู่ล็อกอยู่
เขายังเขายังชาร์จกันอยู่
ตัวไกลตาย
สวย
前方に敵がいるよ。
ตัวไกลตาย
เหลือสามคน
ไปไหน
ล็อกอยู่ไปวิ่งได้ ไปสามตัวเลยสามตัวท้าย
วิ่งได้ปะวิ่งได้ใช่ปะโบชิดแล้วใช่ปะ
คุณโบเขา
ได้พี่วิ่งได้
อยู่ไหนวะ
ชั้นบนชั้นบน
น่าจะชั้นบนวิเล่นไฟได้
กดอยู่กดอยู่
รีบปาไฟไป
เฮ้ยโอ้โหเกือบแล้ว
อะไรไป
อย่าน็อกนะอย่าน็อกนะ กำลังไปอย่าน็อก ใจเย็นใจเย็นมาละพี่มาละ
ข้าง บนตัวนึง
ใจเย็นใจเย็น
อือฮึ
ไฟไล่อยู่ ข้างบน ข้างบนเนตบนน่ะ
เน็ต
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วโดนโดนโดนอยู่บน
มีสองมีสองมันมีสองตัว
ออกตรงนะ
เกือบน็อกเกือบเกือบเกือบ
น็อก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 
สวย ข้างในบ้านมีตัวนึง
เจ็บมาก เจ็บมาก
ออกมาแล้วมาแล้ว
อยู่ข้างในห้องนี้แหละ
Watch out!
ห้องนี้แหละ
เหลือ
ไอ้ไปไหนตัวหนึ่ง
หมดอ่ะ
หมดหมดพี่ที่นี่หมด
เหลือตัวนึงไอตัวที่เรายิงซ้ายแล้ว
โต๊ะตีนี้หมดเจอเลย อ๋อ
แล้วที่มันน็อกอยู่อ่ะ
Marked a location.
ใช่ใช่ใช่ตัวสอง
น่าจะอยู่โซนซ้ายอ่ะ
เอา
ตัวนี้ใช่ใช่
เจ็บจีจีแล้ว
เออเนี่ยเล่นดีๆแบบนี้สิ
สวย
เนี่ย
ดีๆเราก็เล่นได้พี่
เออ
<laughs> ได้หนึ่งได้หนึ่งคลิปพี่ได้หนึ่งคลิปละ
เออ
พอเราเจอตัวนั้นตกลงมาตายเราก็ตั้งใจเล่น
เฮ้ย คลิปนี้พี่ตั้งชื่ออะไรดี ไอตัวเมื่อกี้ที่โดดลงมาตาย
อย่างเท่อะไรเงี้ย
<laughs> เดี๋ยวนะ
อยากเท่แต่ลืมดูเลือด
เดี๋ยวพี่เอาขึ้นเป็นหน้าปกเลยนะ คนนั้นน่ะ
<laughs> ลืมดูเลือด
เออ เป็นหน้าปกเลย ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซัพพอร์ต เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ